สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้กลับมาพบกับช่อง เอส เอ็น อีกแล้วนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันในหัวข้อ Recap Magia Record Season สอง นะคะ อี พี เจ็ด ค่ะทุกคน เห็นภาพที่อยู่หน้าจอเราไหม ใช่ค่ะทุกคนดูไม่ผิดหรอก มิกิไซยากะกับซากุระเคียวโกะของเรานี่แหละค่ะ ก็คือถ้าใครตามดู Recap เราตั้งแต่แรกๆเนาะ ก็จะอย่างที่เราบอกไปว่าเราชอบโฮมุระมาก เพราะหนึ่งเป็นสาวแว่น สองเขามีอาวุธเป็นปืน แล้วก็แบบใครที่มีแบบเกี่ยวกับเรื่องหยุดเวลาหรือมีนาฬิกาอะไรอยู่กับตัวเนี้ย เราไม่รู้เป็นอะไรเราจะชอบถูกชะตากับตัวละครพวกนี้มากๆเลย แล้วก็นั่นแหละค่ะทุกคน โฮมุระติดบั๊ก อยู่ดีๆเกิดหยุดเวลาไม่ได้ขึ้นมา ซึ่งก็ไม่รู้ทำไม ซึ่งเราก็เดาว่าคงเป็น เป็นเพราะสวนสนุกแห่งนี้เนี่ยแหละ ซึ่งอาจจะแบบไปตั้งโหมดอะไรไว้ ซึ่งเราก็เดาไม่ออกนะว่าเขาไปตั้งอะไรไว้มันถึงแบบถึงขนาดห้ามเวทหยุดเวลาของโฮมุระไว้ได้อะ เก่งเกินไปแล้วนะ แล้วก็คือยกให้ animator เลยจริงๆ ฉากสวนสนุกคือใหญ่มากสวยมาก แล้วโดยเฉพาะแบบฉากที่ เอ่อ ใครนะคุณมามิ ร่างโฮลี่มามิเขายิงปืนรัวๆมาใส่ แล้วยาจิโยะก็แบบใช้เวททำให้แบบมีหอกมาสกัดกระสุนปืนได้หมด อันนั้นคือแบบเห็นแล้วก็คือเหนื่อยนะ เหนื่อยอยู่ ไหนจะฉากใหญ่ ไหนจะแบบกระสุนปืน ไหนจะหอก ไหนจะคนอีก โห เหนื่อยนะ แล้วฉากที่เรารู้สึกว่าเราค่อนข้างจะโฟกัสก็คือความสัมพันธ์ของไซยากะกับโฮมุระที่ที่ดู soft ลงนี่คือแบบเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ เขาเขาดูน่ารักมากเลยอะ คือเหมือนไซยากะเขารู้ว่าเออโฮมุระมีแค่เวทหยุดเวลาไม่มีอะไรป้องกันตัว ก็คือเอาจริงตามจริงโฮมุระมีแค่เขาเรียกไงนะระเบิดกับปืนตอนนั้นอะ ซึ่งโฮมุระก็ยังใช้ไม่เชี่ยวชาญด้วย แล้วเนี่ยก็เลยกลายเป็นไซยากะเป็นคนหิ้วโฮมุระไปรอบที่แล้วก็หิ้ว อันนี้คืออุ้มเลยจ้ะ อุ้มพาดไหล่เลย โอ้โห แบบชอบความชอบความแคร์กันของทีมนี้จริงๆ น่ารักอะ อย่าทะเลาะกันอีกนะ ไซยากะโฮมุระแค่นี้ก็น่ารักแล้วอะ ที่ซูรุโนะร่างอุวาสะเข้ามาโจมตียาจิโยะก็เป็นฉากหนึ่งที่รู้สึกว่าแบบเขาเรียกไงนะ พุ่งเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวเหมือนกันนะ แล้วคือแบบยาจิโยะก็คือไม่ไม่ไม่โจมตีกลับอะแค่กันเฉยๆว่าเออเนี่ยทำร้ายฉันใช่ไหมฉันก็แค่ป้องกันตัวจบแค่นั้นไม่ไม่ไม่แบบไม่ไม่พุ่งไปก่อน ในที่สุดนะคะ พวกเขาก็ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งค่ะ นั่นก็คือซานะ เฟลิเซีย อิโรฮะ แล้วก็ยาจิโยะนะคะ พวกเขาได้กลับมาเจอกันแล้วนะคะ สาวๆบ้านมิคาซึกิรวมตัวกันเกือบครบแล้วนะคะทุกคน ฉากที่เฟลิเซียพูดใส่หน้ายาจิโยะเรื่องที่ว่า คือเรื่องแม่มดอะเอาจริงทุกคนต้องกลายเป็นแม่มดหมดแหละใช่ไหมแล้วเฟลิเซียเขาก็คงแค้นอะว่าเนี่ยอุตส่าห์ลงทุนเข้ามาในมากิอุสแล้วอะทำไมถึงแบบไม่ได้อะไรกลับมาเลยคืออย่างน้อยเขาคาดหวังว่าเขาจะได้วิธีที่แบบเออตัวเองไม่ต้องกลายเป็นแม่มด แล้วเขาก็เหมือนหันมาว่ายาจิโยแต่คือเขาก็ไม่ได้ว่าด้วยความเกลียดชังอะไรนะเขาก็แค่เหมือนกับว่ายาจิโยว่าแบบ เนี่ยแล้วตัวเองก็เป็นคนชอบเก็บอะไรไว้คนเดียวแล้วยาจิโยก็เหมือนกับพูด แบบนิ่งๆตามสไตล์ยาจิโยเลยว่า อันเนี้ยคำขอมันเป็นสิ่งที่แต่ละคนต้องแบกรับแล้วคือแบบอันนี้มันเป็นความคำขอของฉันฉันแบกรับของฉันเองได้แล้วเฟลิเซียก็เลยเดินออกไปแล้วก็แบบยาจิโยบ้าอะไรเงี้ย เราเห็นแล้วก็รู้สึกว่าอืมเข้าใจทั้งสองฝ่ายนะว่าทั้งสองฝ่ายคิดยังไงอะ แต่เราก็ไม่นึกว่าเคียวโกะจะพูดขึ้นมาไงว่า เฮ้ยไปพูดอย่างนั้นจะดีหรอ แหมนะแล้วกล้องก็ช่างซูมแล้วเกินคู่นี้ แล้วคุณซากุระเคียวโกะนะคะเขาก็ไม่เปลี่ยนเลยเขาก็เลยหันมาเปลี่ยนประเด็นว่าอืมกินวะยื่นขนมให้ทุกคนตรงนั้นกินแล้วก็คือแบบอิโรฮะก็บอกขอกินนะแล้วยาจิโยก็หันมาแบบอืมอิโรฮะแบบเอาเลยเหรออะไรเงี้ย เหมือนกับแบบเว้ยกับคนที่เจอกันได้ไม่นานเอาเลยเหรอกินเลยเหรอไม่ไม่ระแวงอะไรหน่อยเหรออะไรเงี้ย กล้องนี่ก็ซูมคู่นี้จังหรือคิดไปเองว่าคู่นี้เขายืนด้วยกันบ่อยๆนะตอนที่โฮมุระยังไม่เป็นโฮมุระเวอร์ชันปล่อยผมอะเออแต่แต่โฮมุระเวอร์ชันนี้ก็น่ารักจริงๆอะ นี้ฉากนี้ด้วยเป็นฉากที่ เอ่อใครนะน้องซานะเขาเอาจดหมายออกมาใช่ปะ แล้วมันเป็นจดหมายที่น้องซานะบอกว่าเนี่ยคุณมิฟูยุเขาให้มาซึ่งในนั้นมันเป็นแผนที่ค่ะทุกคน แล้วแบบทุกคนก็หันมามองหน้ากันว่าแบบเอ้ยแผนที่นี้มันแผนที่อะไรสรุปเป็นแผนที่ของสวนสนุกนี้นะคะทุกคนทางเข้าแล้วก็จุดที่มามิกับเอ่อซูรุโนะปรากฏตัว แล้วก็มีอะไรอีกหลายๆอย่างเลยทุกคนถ้าอยากฟังเต็มๆไปดูเต็มๆแบบไม่มีเรา แบบพูดอะไรอย่างนี้ก็ไปดูได้นะคะทุกคน ก็อย่างที่บอกอะไซยากะกับโฮมุระคือเขายืนด้วยกันบ่อยมากเลยนะ แล้วดูแบบ เขาก็สงสัยว่าแบบเอ้ยตกลงแล้ว มันเกี่ยวข้องกับคืนวอลพูกิสใช่ไหมแล้วยาจิโยก็บอกว่าเกี่ยวข้องกับคืนวอลพูกิสอย่างที่คุณอาเคมิบอกมาจริงๆนั่นแหละแล้วโฮมุระก็เลยกลับมาทำหน้านิ่ง แล้วก็คิดคนเดียวแบบไม่บอกคนดูด้วย กลับมาที่มิตามะนะคะทุกคน มิตามะกับโมโมโกะเนี่ยเขากำลังเถียงกัน เรื่องว่าตกลง มิตามะอยู่ฝั่งไหนกันแน่แล้วคือมิตามะก็พูดว่าฉันน่ะเป็นกลางฉันเป็นนักปรุง นักปรับแต่งโซเจมนะฉันจะเลือกข้างได้ยังไงแล้วโมโมโกะก็สวนกลับไปว่า ฉันเห็นแต่คนที่ไม่เหลียวแลที่อ้างความเป็นกลางก็เท่านั้น แหมคำนี้มันได้เลยโมโมโกะชอบมากให้เธอนะวันนี้ แล้วทั้งสองคนเขาก็ใช้เหตุผลงัดกันไปงัดกันมานะคะ จนมาจบอยู่ที่ประเด็นที่ว่า ก็เธอไม่รู้จักตัวตนของฉันไง โมโมโกะก็บอกว่า เออใช่ ฉันก็ไม่รู้จักใครเลย แล้วก็วกกลับมาว่า ฉันก็ไม่รู้จักเธอเหมือนกันมิตามะ แล้วมิตามะเขาก็อารัมภบทว่า เนี่ย ฉันน่ะเป็นนักปรับแต่ง คือฉันเห็นความสิ้นหวังมาเยอะ ฉันเห็นคนที่ตายหรือกลายเป็นแม่มดในขณะที่กำลังปรับแต่ง Soul Gem ก็มี แต่ฉันต้องทำเป็นไม่รู้สึกอะไร เพราะว่าคนนักปรับแต่ง Soul Gem อ่ะ มันมันเกี่ยวข้องกับความปรารถนาของเขาว่าถ้าสมมุติเขาเห็นความสิ้นหวังของคนอื่น แล้วแบบเขาจะเป็นคนเหมือนกับเหมือนกับสิ้นหวังได้ง่าย คือถ้าเห็นคนอื่นสิ้นหวัง ถ้าเขาเห็นว่าถ้าเขาจิตตกแม้แต่นิดเดียวก็คือเขาจะกลายเป็นแม่มดเลย ก็คืออันนี้คือเป็นก่อนที่น่าจะมีแม่มดละมั้ง แต่แต่เราไม่แน่ใจนะว่ามิตามะสามารถปรับแต่ง Soul Gem ตัวเองได้ไหม คือเห็นแต่เขาทำให้คนอื่นไง ใครจะไปรู้แบบเนี่ยทั้งชีวิตอุทิศตัวเองมาให้การปรับแต่ง Soul Gem คนอื่น อะไรเงี้ย แต่ไม่แน่ใจว่าเขาตัวเขาอะทำให้ตัวเองได้ไหมนะ มันมันไม่ได้เกินขอบเขตความปรารถนาเขาใช่ไหมเนาะ มิฟูยุก็เลยได้แค่ยิ้ม แล้วก็ยืนมองห่างๆ แล้วก็ส่งบทให้ต่อว่า เนี่ย ยัดจัง ฟังอยู่ใช่ไหม แล้วมิตามะเขาก็เลยเสนอวิธีผ่านนกกระดาษนะคะ ที่มิฟูยุใช้สื่อสารกับทุกคนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งซึ่งรวมถึงพวกมาโดกะด้วยนะว่า เนี่ย ก็ต้องตัดเหมือนเป็นการตัดระหว่างอุวาสะซึรุโนะกับตัวซึรุโนะเองอะออกจากกันให้ได้ แล้วคนที่จะทำแบบนั้นนะต้องรู้จักซึรุโนะดีประมาณหนึ่งเลย ว่าเนี่ยซึรุโนะนะนิสัยเป็นแบบนี้ แต่นิสัยที่แปลกปลอมของซึรุโนะทั้งหมดนั่นคืออุวาสะ คือต้องใช้คนที่รู้จักซึรุโนะดีมาประมาณหนึ่ง ซึ่งก็เป็นใครไปไม่ได้นะคะ นอกจากยาจิโยะ แต่มิตามะนะคะเขาก็พูดขึ้นมาอย่างหนึ่งว่า เนี่ย แต่ถ้าไม่สามารถแยกออกมาได้นะซึรุโนะเองก็จะบาดเจ็บไปด้วยนะ เราก็แค่แอบรู้สึกนิดๆว่าแบบ เอ้ย ทำไมซีรีส์เขาพูดประเด็นนี้มาคือเหมือนตั้งใจเอา dialogue นี้ใส่มาในในประโยคที่กะว่าทุกคนคงไม่ได้ตั้งใจฟังแน่ๆ ซึ่งเราก็แอบรู้สึกแล้วว่า เอ้ย ไม่มั้ง เพราะว่าแบบยาจิโยะเขาก็รู้จักซึรุโนะดีนะ ถ้ามันก็ต้องแบบ คือคือไม่ได้กะว่าแบบให้แยกได้เลย แต่แค่แบบเอออย่างน้อยอาการของซึรุโนะมันน่าจะแบบทุเลาลงหรือเปล่า แต่ก็นั่นแหละเขาหลอมรวมกับอุวาสะไปแล้วไง เพราะฉะนั้นมันก็น่าจะยากอยู่พอสมควรเลย เนี่ย แล้วเขาก็บอกอีกด้วยว่า เนี่ย วิธีของมามิอ่ะก็ใช้วิธีเดียวกันก็ได้นะ ไซยากะก็เลยเสนอตัวว่า เนี่ย วิธีของมามินะ ถ้าเป็นของคุณมามินะ เดี๋ยวฉันเรียกเอง เคียวโกะหันบอกว่า เฮ้ย แน่ใจเหรอ ไอ้โฮมุระก็เลยบอกว่าฉันจะพยายามนะคะคือแบบมันเป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักมากเลยอะโฮมุระตอนผมเปียเนี่ยน่ารักจริงๆหลังจากที่เคลือบแคลงใจอยู่นานมาโดกะก็เลยยกมือและหันไปถามอิโรฮะว่า ขอโทษนะคะ ขอถามอะไรหน่อยได้ไหมอิโรฮะก็เลยบอกว่าได้สิอะไรหรอ มาโดกะบอกว่า Connect เนี่ย มันคืออะไรเหรอคะ อ๋อมันคือเพลงเปิดของมาโดกะมาจิก้าไงคะ เฮ้ยล้อเล่นนะล้อเล่นนะอิโรฮะไม่ได้พูดเราเนี่ยแหละพูดเองก็จริงตอนแรกที่เราไปแปลเพลง Connect ก็คือเราไม่นึกว่าเขาจะเอาเขาจะเอาคำว่า Connect มาเล่นต่อไง ก็เลยแปลว่าเป็นความสัมพันธ์การเชื่อมต่อไปซะ มันจะได้ดูแบบว่าเออเหมือนเป็นคนหน่อยแต่ก็นั่นแหละไม่นึกว่าเขาจะเอามาใช้ด้วยยังเสียใจจนถึงตอนนี้เลยเนี่ย และแล้วนะคะก็ตัดกลับมาที่เรนะนะคะที่ยังคงนอนเฝ้าไคเดะอยู่ และเขาก็นัดแผนอะไรกันไม่รู้ค่ะกับมิตามะ แล้วโมโมโกะก็ถามว่า คิดจะทำแบบนี้จริงๆเหรอ แล้วมิตามะก็เลยบอกว่าฉันน่ะก็อยากเป็นสาวน้อยเวทมนต์แบบนี้นี่แหละ เพราะฉะนั้นนะคะข้อสงสัยในตัวมิตามะของเราตอนนี้นะคะก็หมดไปแล้วนะคะ มิตามะนั้นเป็นคนดีที่ ต้องแกล้งทำเป็นไม่เห็นความสิ้นหวังเพราะว่า ถ้าไปเหลียวแลความสิ้นหวังของคนอื่นปุ๊บตัวเองก็คือจะกลายเป็นแม่มดเลยนะคะถ้าไม่พลิกว่าสุดท้ายมิตามะหลอก โมโมโกะอีกทีหนึ่งนะอันนั้นคือจะจะร้ายซ้อนหลายร้ายซ้อนหลายชั้นมาก เรารู้สึกว่าซีนเนี้ยเป็นซีนที่ไซยากะกับมาโดกะคุยกันเรื่องคุณมามิแท้ๆอะ แต่แบบ ทำไมรู้สึกเขาซูมมาโดกะแปลกๆอะเหมือนมาโดกะจะกลายเป็นแม่มดยังไงอย่างนั้นเลยอะทุกคนแล้วแบบคือทั้งๆที่เขาก็คุยกันอยู่สองคนนะแต่เขาไม่ยักกระซูมหน้าไม่ยักกระซูมหลังไซยากะทุกคนเขาซูมให้เห็นแค่ว่าเนี่ยมาโดกะเหมือนแบบอ๋อ เหรอ แล้วเขาก็ตัดภาพไปเลยอะทุกคน แล้วเขาก็มาให้เห็นนะคะฉากของโฮมุระนะคะที่ใช้ปืนซึ่งความเชี่ยวชาญก็ยังไม่เท่าโฮมุระผมยาวนะคะแต่ก็ ให้เห็นถึง skill ของโฮมุระสักนิดนึง เนี่ยแล้วเขาก็ลุ้นกันว่า ยาจิโยะจะทำได้หรือเปล่าทุกคนหันมามองค่ะ เพราะว่าเสียงของคนสลบอ่ะมันไม่ควรจะเป็นเสียงนี้มันดันเป็นเสียงโครม ก็อย่างที่บอกทุกคนเลยหันไปมองที่จุดๆเดียวกันนะคะว่า แล้วซูรุโนะเป็นยังไงบ้าง ผลปรากฏก็คือซูรุโนะนอนค่ะทุกคน เลือดอาบเลยนะคะทุกคน ใครกลัวนะทุกคนปิดตานะปิดตาไปเลย กำลังจะเปลี่ยนสไลด์แล้วนะคะในสาม สอง หนึ่ง ไม่ชอบนะก็ฟังแต่เสียงเราได้นะคะทุกคน ก็คือซูรุโนะ ไม่เหมือนเดิมแล้วเราไม่สามารถแยกซูรุโนะออกจากอุวาสะได้แล้วค่ะทุกคน ซูรุโนะเลือดอาบนะคะแล้วก็ลุกขึ้นมาแขนบิดไปคนละทางเลย คือเลือดยังไม่เหมือนเลือดเลยอะทุกคนมันเป็นแบบเหมือน เหมือนตุ๊กตาแบบเซรามิกอะแล้วพอแบบเราทำตกอะข้างในมันเป็นสีดำอะทุกคนแบบมันแตกเห็นข้างในอะแต่อันนี้อันนี้ก็ไม่ได้เห็นเยอะข้างในมันจะเป็นแบบสีดำๆเพราะฉะนั้นไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะ แต่ก็นั่นแหละเป็นสภาพที่หลอนมากซึ่งเขาก็จบไปที่จุดๆนี้เลย เป็นยังไงบ้างคะทุกคนคิดว่าหลังจากนี้เนื้อเรื่องจะไปถึงตรงไหนบ้างสำหรับเรานะคะทุกคนเรารู้สึกว่าเราคิดว่าเราดีใจที่เราเห็นมาโดกะกับอิโรฮะได้มาอยู่ในจอเดียวกันนะคะทุกคนแต่เรากลับรู้สึกว่าคือคืออย่างเมื่อรอบที่แล้วก็มีคนเข้ามาเม้นว่าเนี่ยมันเหมือนเขาข้ามอะไรสำคัญสำคัญไปเยอะมากแล้วก็เหมือนกับรายละเอียดหลักๆมันหายไปเพราะว่าเขาเน้นแต่ตัวละครหลักใช่ไหมเราก็แอบรู้สึกนิดๆเหมือนกันว่าเนื้อเรื่องมันนี่ขนาดเขาย่อแล้วนะยังรู้สึกว่าเหมือนเรื่องมันยืดๆนิดๆเลยอะแต่เนาะเสียดายอะที่เราไม่รู้จักแบบตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในเกมอะเนาะเพราะว่าเขาคงเอาแบบตัวละครที่สามารถเดินเรื่องได้ แล้วก็เป็นจุดเชื่อมที่ให้มาเจอพวกมาโดกะด้วยเพราะฉะนั้นชื่อเรื่องก็คือมาโดกะมาจิก้าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาต้องเน้นที่กลุ่มมาโดกะกับกลุ่มอิโรฮะแน่นอนกลุ่มอื่นก็มีแต่เราว่าถูกลดทอนความสำคัญไปค่อนข้างเยอะพอสมควรเนาะเรามาดูกันนะคะว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงกันในเมื่อลองวิธีนี้เราพลาดนะคะทุกคนทุกคนจะทำยังไงถึงจะช่วยมามิและซูรุโนะให้กลับมาเป็นปกติได้โดยที่ทั้งสองคนไม่บาดเจ็บนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นข้อความสุดท้ายที่เขาต้องการจะบ่งบอกเราและเราก็รอลุ้นต่อไปนะคะว่าจะเป็นยังไงต่อสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะก็ตอนนี้ก็ยังเป็นภาพเดิมอยู่นะทุกคนปิดไว้แล้วฟังเสียงเราก็ได้โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคนไว้เจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้านะคะ Magia Record Season สอง อี พี แปดค่ะไว้เจอกันนะคะบ๊ายบาย